ซื้อก่อนจ่ายทีหลังหรือ BNPL กำลังเปลี่ยนทุกการช้อปปิ้งให้กลายเป็นการสร้างหนี้ในคลิกเดียว Decode ถอดประเด็นวันนี้นะคะ เราจะมาชำแหละกลไกเบื้องหลังของความสะดวกสบายนี้ ทั้งจิตวิทยาที่หลอกให้เรากล้าใช้จ่ายเกินตัว และต้นทุนแฝงที่แพงกว่าดอกเบี้ย และวิกฤตหนี้ล่องหนที่กำลังกัดกินกระเป๋าสตางค์ของคนรุ่นใหม่ เพราะความสบายในวันนี้อาจมีราคาที่ต้องจ่ายเป็นอิสรภาพทางการเงินในอนาคต เจาะลึกความจริงเบื้องหลังปุ่มผ่อนชำระใน Decode ถอดประเด็นวันนี้ค่ะ ในทศวรรษปัจจุบันพฤติกรรมการบริโภคทั่วโลกก้าวเข้าสู่ยุคที่ความต้องการได้รับการตอบสนองทันที กลายเป็นบรรทัดฐานหลักของสังคมดิจิทัล ปรากฏขึ้นมาพร้อมกับนวัตกรรมทางการเงินที่เรียกว่า BNPL หรือ Buy Now Pay Later ซื้อก่อนจ่ายทีหลัง เครื่องมือที่เข้ามาทลายกำแพงระหว่างความปรารถนาและข้อจำกัดทางงบประมาณ แต่ภาพสะท้อนที่น่าสนใจในสังคมไทยปัจจุบัน คือบริการนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงสินค้ามูลค่าสูงอีกต่อไป เหตุใดแม้แต่การสั่งอาหารมื้อย่อยในราคา สองร้อย บาท หรือเสื้อผ้าแฟชั่นราคาหลักร้อย จึงเข้าสู่ระบบผ่อนชำระได้เกือบทั้งหมด ภายใต้ความเรียบง่ายของการกดปุ่มยืนยัน กลับซ่อนกลไกเชิงโครงสร้างและราคาที่ผู้บริโภคต้องจ่ายมากกว่าที่เห็น วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันค่ะว่า BNPL คืออาวุธลับของนักช็อป หรือเป็นพายุเงียบที่กำลังซัดเข้าหาโครงสร้างหนี้ของไทย หัวใจสำคัญที่ทำให้ BNPL ประสบความสำเร็จเหนือสินเชื่อรายย่อยอื่นๆแบบเดิม คือความไร้รอยต่อ ข้อมูลสถิติในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกระบุไว้ชัดเจนค่ะว่า BNPL ครองส่วนแบ่งรายได้ของผู้ให้บริการทั่วโลกถึง สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับประเทศไทยตลาดนี้กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว และมีการคาดการณ์ค่ะว่าจะมีมูลค่าสูงถึง ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาทภายในปี สองพันยี่สิบแปด สถิติในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกชี้ให้เห็นว่า BNPL ครองส่วนแบ่งรายได้ของผู้ให้บริการทั่วโลกถึง สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยมีมูลค่าการซื้อขายรวมคาดการณ์ไว้ที่ สองร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับประเทศไทยตลาดนี้กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว โดยมีมูลค่าการคาดการณ์สูงถึง หกพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันสามสิบ การเติบโตนี้ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขทางเศรษฐกิจ แต่เป็นสัญญาณเตือนถึงการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพทางการเงินของประชากร โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เริ่มเข้าสู่วงจรหนี้ ผ่านความสะดวกสบายที่เข้าถึงง่าย จนเกือบจะเป็นอันตราย ความน่าสนใจอยู่ที่กลไก Alternative Credit Scoring ผู้ให้บริการในไทยอย่าง SPayLater หรือ PayNext หรือผู้ให้บริการรายอื่นๆ ไม่ได้พึ่งพาเพียงรายงานเครดิตบูโรแบบดั้งเดิม แต่ใช้ระบบ Machine Learning วิเคราะห์ Digital Footprint หรือข้อมูลพฤติกรรมในแอปพลิเคชัน เพื่ออนุมัติวงเงินทันที เช่นความถี่ในการสั่งซื้อ ประเภทสินค้าที่ชอบ ยอดเงินที่เติมเข้ากระเป๋าเงินดิจิทัล หรือแม้แต่ความสม่ำเสมอในการชำระค่าสาธารณูปโภค วิธีการนี้ช่วยให้พวกเขาสามารถอนุมัติวงเงินให้กับผู้ที่ไม่มีประวัติเครดิตได้อย่างรวดเร็ว แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ก็เป็นการรับความเสี่ยงที่สูงกว่าปกติ ซึ่งมักจะถูกชดเชยด้วยการให้วงเงินเริ่มต้นในระดับต่ำๆ แล้วค่อยปรับเพิ่มขึ้นตามวินัยการชำระเงิน หลายท่านอาจสงสัยว่าในเมื่อผู้ให้บริการโฆษณาด้วยอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วผลกำไรมาจากส่วนไหน ในทางเศรษฐศาสตร์นะคะ รายได้หลักถูกเปลี่ยนทิศทางจากผู้บริโภคไปสู่ร้านค้า โดยร้านค้าต้องจ่ายค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มสูงถึง สองถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อแลกกับ conversion rate หรืออัตราการตัดสินใจซื้อที่เร็วขึ้น หกสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้ระบุว่าตัดสินใจซื้อสินค้าได้เร็วขึ้น หากมีบริการผ่อนชำระ ลดโอกาสที่ลูกค้าจะทิ้งตะกร้าสินค้า เมื่อเห็นราคาสุทธิที่สูงเกินไป และการเพิ่มมูลค่าการสั่งซื้อเฉลี่ยที่สูงขึ้น ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ สี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้งานมีการใช้เงินเพิ่มขึ้นเมื่อใช้ BNPL สรุปได้ว่า BNPL ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่สินเชื่อค่ะ แต่มันคือเครื่องมือทางการตลาดที่มีประสิทธิภาพสูงนั่นเอง เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราถึงกล้าตัดสินใจซื้อของราคาแพงได้ในไม่กี่วินาทีเมื่อเห็นปุ่มผ่อน คำตอบไม่ใช่แค่เพราะเราไม่มีเงินก้อน แต่เพราะระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อลดแรงต้านในใจเมื่อเราควักเงินจ่าย ในเชิงจิตวิทยาทางการเงินนะคะ เมื่อเราเห็นราคาสินค้าเป็นก้อนใหญ่ สมองจะสั่งการให้เรารู้สึกเสียดาย และเริ่มยับยั้งชั่งใจ แต่ BNPL หรือการช็อปก่อนจ่าย ใช้วิธีแยกส่วนความรับผิดชอบ ด้วยการหั่นยอดจ่ายให้เป็นชิ้นเล็กๆ จนสมองเราประเมินค่าความสูญเสียต่ำลง ตามทฤษฎี Mental Accounting ของ Richard Thaler มนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะประเมินค่าเงินผ่านกล่องบัญชีในใจ บริการ BNPL ทำการแยกส่วนความเจ็บปวดทางการเงินออกเป็นชิ้นๆ เมื่อเราเห็นราคาสินค้า หนึ่งพัน บาท ถูกแบ่งเป็นงวดละ สองร้อยห้าสิบ บาท สมองจะบันทึกว่าราคานี้คือ สองร้อยห้าสิบ บาท ในปัจจุบันทันที ทำให้ความรู้สึกผิดจากการบริโภคลดลงอย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ยังมีปรากฏการณ์ temporal discounting หรือการลดค่า hyperbolic มนุษย์มักให้ความสำคัญกับความพึงพอใจในวันนี้ สูงกว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคต BNPL หรือการช็อปก่อนจ่าย จึงใช้จุดอ่อนนี้ในการมอบสินค้าให้เราทันที แต่เก็บความทุกข์จากการชำระคืนไว้เป็นเรื่องของวันข้างหน้า งานวิจัยพบว่าวิธีนี้กระตุ้นการซื้อด้วยอารมณ์ได้มากกว่าปกติ และทำให้ผู้บริโภคมีความโน้มเอียงที่จะใช้จ่ายเกินฐานะโดยไม่รู้ตัว ยังไงก็ตามนะคะ นวัตกรรมนี้มีต้นทุนที่เรามองไม่เห็น เมื่อดอกเบี้ยไม่ใช่รายได้หลักในช่วงแรก ผู้ให้บริการจึงหันไปให้ความสำคัญกับ late fee หรือค่าธรรมเนียมการผิดนัดชำระ ในประเทศไทยหากมีการค้างชำระเพียงยอดเล็กน้อย ค่าธรรมเนียมทวงถามหนี้ที่ดูเหมือนไม่สูง เช่น ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท หากคำนวณเป็นอัตราส่วนต่อยอดหนี้ขนาดเล็ก จะพบว่ามีอัตราที่สูงกว่าดอกเบี้ยที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างมหาศาล แม้ผู้ให้บริการมักจะเคลมว่าไม่มีดอกเบี้ยหากชำระตรงเวลา แต่เมื่อพลาดเพียงวันเดียว ระบบจะเริ่มกลไกการสร้างรายได้ทันที นอกจากนี้การค้างชำระยังนำไปสู่ค่าธรรมเนียมแฝงอื่นๆ เช่นการระงับบัญชี ทำให้ไม่สามารถใช้สิทธิประโยชน์ โค้ดส่วนลดหรือเหรียญที่สะสมไว้ได้ ผลกระทบต่อสินเชื่ออื่น แม้จะไม่ส่งเครดิตบูโรในบางราย แต่การมีประวัติเสียในแอปพลิเคชันการเงินขนาดใหญ่ อาจถูกนำไปประเมินร่วม เมื่อผู้ขอใช้สินเชื่อตัวอื่นในเครือบริษัทเดียวกัน อัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระ หากเข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้หรือเป็นสินเชื่อประเภทนาโนไฟแนนซ์ อัตราดอกเบี้ยอาจพุ่งสูงถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อีกหนึ่งต้นทุนที่ต้องตระหนักคือ Data Monetization ข้อมูลทุกการคลิกผ่อนสินค้าคือน้ำมันใหม่ ที่บอกถึงพฤติกรรมการซื้อตามอารมณ์และความเสี่ยงทางการเงินของคุณได้แม่นยำกว่าสลิปเงินเดือน BNPL เป็นเครื่องมือชั้นยอดในการเก็บรวบรวม Digital Footprint ของผู้บริโภค ทุกการคลิกผ่อนสินค้าบอกอะไรได้มากกว่าแค่ยอดเงิน หนึ่ง คือพฤติกรรมการซื้อตามอารมณ์ ผู้ให้บริการรู้ว่าคุณมักจะตัดสินใจซื้อของฟุ่มเฟือยในช่วงเวลาใด สอง ความเสี่ยงทางการเงิน การผ่อนสินค้าจำเป็นขั้นพื้นฐาน เช่นข้าวสาร น้ำมันพืช เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความฝืดเคืองทางการเงินที่แม่นยำกว่าสลิปเงินเดือน สาม Embedded Advertising ข้อมูลเหล่านี้ถูกนำไปใช้เสนอ Hyper Personalized Offer เพื่อกระตุ้นให้คุณเป็นหนี้ต่อในสินค้าตัวอื่นที่คุณอาจจะสนใจ สี่ การแชร์ข้อมูลกับบุคคลที่สาม นโยบายความเป็นส่วนตัวของหลายแอปพลิเคชันระบุชัดเจน ว่าสามารถเปิดเผยข้อมูลให้กับพันธมิตรทางธุรกิจ หรือบริษัทในเครือ หรือตัวแทนทวงถามหนี้ได้ อันตรายที่แท้จริงของ BNPL ไม่ใช่ยอดหนี้ก้อนใหญ่ค่ะ แต่คือการสะสมหนี้ก้อนจิ๋วจนกลายเป็นดินพอกหางหมู การผ่อนเดือนละ ห้าสิบ บาท สิบ รายการ ดูเหมือนไม่เป็นภาระ แต่เมื่อรวมกันแล้วมันคือรายจ่ายที่คงที่ลดทอนสภาพคล่องในอนาคต จากสถิติพบว่า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้ BNPL มีการกู้เงินซ้อนกันหลายแอป ทำให้เกิดสภาวะหนี้หมุน ที่ผู้บริโภคเริ่มใช้ BNPL เพื่อชำระหนี้ตัวอื่น หรือเพื่อใช้รักษาสภาพคล่องในการซื้อของใช้จำเป็น บริบทของประเทศไทยในปัจจุบันน่ากังวลเป็นพิเศษค่ะ เนื่องจากระดับหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ที่สูงเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาอย่างยาวนาน การอุบัติขึ้นของ BNPL กำลังสร้างพายุหนี้ระลอกใหม่ที่ระบบธนาคารแบบเดิมไม่สามารถตรวจจับได้ ประเด็นสำคัญที่น่ากังวลที่สุดในขณะนี้คือหนี้ล่องหนค่ะ เนื่องจากผู้ให้บริการ BNPL หลายรายในประเทศไทยไม่ได้เป็นสมาชิกของเครดิตบูโรอย่างเต็มรูปแบบ ข้อมูลการก่อนหนี้เหล่านี้จึงไม่ปรากฏในระบบตรวจสอบหนี้มาตรฐาน เมื่อสถาบันการเงินประเมินภาระหนี้เพื่ออนุมัติสินเชื่อบ้านหรือรถยนต์ ข้อมูลความสามารถในการชำระหนี้จึงอาจบิดเบือนไปจากความเป็นจริง สร้างความเสี่ยงเชิงระบบต่อเสถียรภาพทางการเงินของประเทศ และกลุ่มที่เปราะบางที่สุดคือกลุ่ม GenZ และคนวัยเริ่มทำงาน ข้อมูลจากสภาพัฒน์ระบุว่ากลุ่มที่มีหนี้เสียหรือ NPL และหนี้ค้างชำระหรือ เอส เอ็ม แอล พุ่งสูงขึ้นเร็วที่สุด พฤติกรรมการผ่อนได้ทุกอย่างกำลังกัดเซาะนิสัยการออม และสร้างประวัติทางการเงินที่ด่างพร้อยตั้งแต่เริ่มต้นชีวิตการทำงาน ซึ่งอาจกลายเป็นอุปสรรคสำคัญในการเข้าถึงสินเชื่อเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวในอนาคต BNPL ไม่ใช่ผู้ร้ายในระบบเศรษฐกิจหากใช้อย่างถูกวิธี มันคือเครื่องมือการบริหารกระแสเงินสดที่มีประสิทธิภาพ แต่ความสะดวกสบายในระดับที่ไม่ต้องคิดนี้ต้องการการกำกับดูแลและวินัยส่วนบุคคลที่สูงกว่าระดับปกติ สำหรับผู้บริโภควิธีการอยู่รอดในยุคที่ทุกอย่างผ่อนได้ คือการใช้สติเป็นตัวเบรกทางการเงินค่ะ หนึ่ง The Cash Test หากปราศจากระบบผ่อน คุณมีเงินสดเพียงพอที่จะซื้อของชิ้นนั้นหรือไม่ ทำไม นั่นคือสัญญาณของการใช้เงินเกินฐานะ สอง Priority Setting จำกัดการผ่อนเฉพาะสินค้าที่จำเป็นหรือสร้างรายได้เท่านั้น สาม Debt Consolidation View ตรวจสอบภาระหนี้รวมจากทุกแอปพลิเคชันอย่างสม่ำเสมอ ไม่ให้ยอดผ่อนรวมเกิน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สุทธิ มาตรการ Responsible Lending ของธนาคารแห่งประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการควบคุมโฆษณาที่เกินจริง แต่สุดท้ายแล้วการเบรกที่ดีที่สุดคือวินัยของผู้บริโภคเอง ในโลกที่การจ่ายเงินทำได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว คนที่ยั้งใจเป็นและรู้จักบริหารจัดการความต้องการ คือคนที่มีอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง